เบเกอรี่เป็นขนมหวานที่กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ทาทาสานฝันปันอาชีพ จึงขอร่วมแนะนำอาชีพการทำเบเกอรี่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและมุ่งมั่นในการหาความรู้ด้านการทำขนมหวานเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ตนเอง ที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวนครราชสีมาได้เปิดสอนการทำเบเกอรี่ให้กับบุคคลที่สนใจ ซึ่งการเรียนจะต้องอาศัยความตั้งใจในการจดจำสูตรของขนมชนิดต่างๆได้อย่างถูกสัดส่วน เพื่อให้ได้เบเกอรี่ที่มีรสชาติที่ดี และมีความสวยงามน่ารับประทาน
ผมก็ชอบนะครับวิชาเบเกอรี่เพราะว่าเวลาผมทำเบเกอรี่ออกไปให้คนอื่นทาน เห็นรอยยิ้มของคนอื่น ผมก็มีความสุขจบไปแล้วก็จะไปเปิดร้านเล็กๆของตัวเองครับ
การได้ฝึกฝนฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจะสร้างความชำนาญให้กับผู้ที่เรียนวิชาเบเกอรี่ บริษัททาทามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จึงขอมอบเตาอบไฟฟ้าเพื่อใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับการเรียนของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวนครราชสีมา